มาพึกขึ้นพึกเหยียบล็อกขึ้นล็อกสีล็อกโยโย่ไหนคะ่ะเนาะโอเคครับสีล็อกโยโย่ให้หิ้วพองเขามาเป,ป,ปิดถุงปีไหนคะ่ะนะสีล็อกห้ามแต่มีลอ็อกต้องเจอหิ้วพองเลยที่เขาเหยียบในเป็นสองล็อกตั้งนานนั่นมีแทงสองล็อกนคะครับซื้อกันให้ไหนเนาะไอ้สีล็อกไหน ขา,าเข้าตีนตีนเหงำเหนน็นไหเนาะตีนนี่ตีไลยจันมาจู้กันให้ไหนฮะจันมาจู้กันเนีอย่าไปจุกชุงให้ไหนฮะตีเลยยอดตัวให้ไหนจันมาจู้กันกัมไนีขาขาข้นไี่ตีไลยขึ้นกว่าล็อกไี่ให้ไหนอย่าไปกว่าปูานให้ไหนไปกินปูนหัวเขาอะไรฮะเแล้วก็ คืนมาเยาบุกเขาป้วนปลายกินที่ไหนไดครับทีได้ไปลายกินบุกเขาเพียงน,นั้นนับเนาะอ่าเยกาก็ปลายตินหทได้ทุวกว่าดังน,น,นั้นปลายตินนั้นนะทีได้เผ็ดกว่าดังนั้นเต็มเลยมาร้มกันที่ไหนอ,อ่าเยาก็เต็มแลวเอาค้างคืนใจส่งไหนนครัเนาะอะ่าไฮเดตินเขาเปิดไว้ที่ไหน ดันมาโคขึ้นเอาเขาอย่าไปยุกตีนเขาแค่น่นะในะแน่ยผมจะเพราะว่ามีลวงอันหลูดเฮ็ดอันตั้งจะเฮ็ดหลูดเฮ็ดในในี่ก็จงก็เฮ็ดเมื่อเขามาพึกในเขาเฮ็ดจอมหมันหมันเมียนเมียนอันเขาขู่มาหมอมากระปุ่นมายินมาถ่อมมาหันมาเช่นนั้นเขาวางไวกรร้กำอันจะว่าแคบอันจะว่า,วาดี อันเจ้าว่าอําชั <which products> ้นเบิกอ่ะตาตีมาเฮียนเอาแทงอันนึงพวกเฮาเอามาชนชินชานกันได้ดูเจ้าเก่านั่นน่ะที่ยุบย้อมเนาะยอดเบิ่ดนั่นแหละตาตีเฮียนเอาเบิ่ดนั่นที่ได้เอาอันเก่าเก็บไว้กําเบิกของเฮียนอันเบิกได้นี่ค่ะเนาะอ่ะเฮ็ดจอบอันแล้วอันนั้นให้มันเพี้ยนๆก่อนนี่ค่ะเนาะกําไลมือหลู่เจ้ามามือมันมีมันในตู่เฮาอยู่นี่เฮาต้องไปเลือกใช้เอาเฮาได้เจ้าอันแล้วนี่เนาะ โอเคครักมะมาเหตุจอมกันเถอะเนาะขุดดินมาคูเขาเนฮะเหมือนในฮะอ่าอันนี้นนนะออนนดิน่อนนะก็ย่อเนี่ยไปดินท่าเดนดินแค่ไหนครับไม่ได้มากเลยได้ย่อตัวเด็ดด่าสีนะต้วไหนอ่ะเนี่ยดินดินใช่ท่าเด็ดกว่ากว่าลอกแน่นอนครับแม่ลอกเน,น,นะน,นี่ยใะในไรไนางเอาค่ะนะ เออตีขึ้นทางน้าวคขะนะตีขึ้นขึ้น,นให้กับอยู่ขึ้นดีเก่าคขะนะพุดมาโคกเขาโตขวามาะเพรามีดีเก่าอ่ะอันนี้เป็นสีก็สองล็อกกันเลยสองล็อกกันน,กนั่นนี่เนาะนอนเขาเฮ็ดด้วยนี่ฮะเนาะอ่ะกำลังเลยตีปามือมันเนาะมือมันไหนเขาเดี๋ยวเจอนี่ มันเด้เลเซอร์อเท่าลอยมือลอยกีนลอยมือไว้นะีพีหนึ่งถึงสินั่นเนาะ,ะมันเดือดเลเจอที่คืออะอัน่นเี่ยมันเดือเซอ่สองสามัก 1... 2... ึสอามเตี้ยนเะนี่เนาะนี่ต้องพูดค้นมากนะ่ยต้งโดนเขาอนะไมันพักหนึ่งพักสเตียนก็มันเด้ช็อคเนี่ยฮะเนาะแล้วก็มันช็อกเยอนะ่ย ้หลังบ้านนลคุ้บ้านเลเนี่ยรหะมันหลีบไหวด้วยให้ไหนิหนติดขวากว่ากันเนมือขวานั่นมือไผ่ใช่ใน,น,นกรณีปาก,กวันนี้นไผ่ขวาในกีซับหไหซับก่อนดีมามาทางหลังห้องามาือกนั่นนะนะเฮ้ยนี่ยเน่ยสีดอกนยยี่ยาวนางอะ่ะก็ขึ้นยังกยนึ่งสภาพเนี่ย้งงา,างหลังนี่ นะเตียนนี่ขึ้นพัดเตียนนี่ฮะอันนี้เป็นสีดอกนี่ฮะเนาะอันนี้ไอ้อันเทิงเมันพาหนอดแดนคือเอาอ่าดีปีน้องเาจากเกาะจากีชาน้องเาคะอันเนอันเกี่ยวปาจาปาจหัก วัสนาร้ายนั่นน่ะเนาะโอเคไปกันายนี่เดี๋ยวเรากินน้ำเส็ดจ่าเลยกูชิปกูชิปกูตอนกูตอนข้าวก็คัดใส่รัดเธอขึ้นกับเรียบเฮี้ยนแต่ได้กินน้ำเส็ดจา่าเฮมาเฮียนนวลนั่นขนาดเนาะโอเค,คก็ไม่นะมใครดีน,นี่ตับคึกมันนาะเมื่อไครเฮ็ดยนี้ตับบ้องใจก็ก็ไม่ตับคึกมัน <c oughs> อย่าไปขึ้นที่ไหนครนะับนะ่ะอ่ะเย่ามือนี้ร่วงมากก็อย่าไปเฮ็ดยนไหนครับน่นนะ มันมันยึดไล่อยู่มื้อเฮาตั้งจะเฮ็ดนั่นน่ะตั้งจะเฮ็ดก้องว่าเฮาไปพึกก็มาจอมเงาไล่เฒ่าหลู่คัดขาเพิ่นหาเออเฮาโดจ่อนสนเพิ่นหาได้เฮาหลู่คอกอ่าก้างหาได้ซี่นี่มันอยู่ที่เงาไล่มันตอนนั้นแหละเฮาก็ติไข่ขึ้นจื่อหือว่ามันไล่วนั่นน่ะเนาะเว้ยกะมื้อเฮาพึกในนี่เฮ็ดจ้อมหวานๆแม่นๆที่คานดีได้นี่ฮะเนาะอ่ะสิดกโยโยมื้อ พักหนึ่งสองสามเตียนเตียนขึ้น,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 นห,หนึ่งสองส่ะเนาะอคอันนี้เปลี่ยนสีรอกโยโย่เอาคามาพบพบกันเบาเทั้งคลิปต้งนาค่ะ